เอ้ยเองก็น่ารักดีเลย ตั้งแต่แก่ที่นี่ทำตัวน่ารัก ดีมากลูกเอ้ย นอนไม่มีไม่มีว่าอะไรใคร มันไม่อ่อนเลยหนูนะเองไม่เคยอ่อนเลย แป้งรำร้องทั้งวัน อันนี้ไม่เคยร้องขายให้กินก็กินขายไม่ให้กินเขาก็ไม่กินเฮ้ยแก่แล้วหรือเองแก่แล้วหรือบางเนี่ยเองแก่แล้วใช่ไหมอยู่ขนเป็นแพรนี่เห็นไหม ไม่ว่าจะกายตัดที่หน่อยก็ดีมันที่เป็นแพรเนี่ยไหม ตัดเป็นแพรไหมลูกหืม ตัดให้ขนเป็นแพรเลยเอาไหม นี่ไง นี่ไงไม่มีจอบใครเลยใครว่าไงเฉยจะเถียงมั่งเจ เถียงให้ยายมาโหมั่ง ยายไม่มาโหก็เลยไม่รู้จะทำไมเองหืม มันต้องเถียงมั่งคนเราอ่ะ หืม ความรู้สึกมีมั่งไหมลูกความรู้สึกมีมั่งไหม เฮ้ ใครว่าไงนั่งจ้าปิ๊บปิ๊บปิ๊บ หืม เดี๋ยวนี้แก่ตัวเขาก็ชั่วหน่อยไม่ได้ แม่มันจะปล่อยแล้วกินเอง เฮ้กินเองได้แล้วแก่แล้วนี่นะ ไม่ใช่เด็กจะให้แม่ป้อนยังไงล่ะ ไม่ใช่เด็กสองขวบสามขวบ สิบขวบแล้วกินเองนะ หืมรู้จักไหมลูกยายว่าเนี่ยเหรอ ฟังไหม กินเองนั่งแม่มึงเสียเวลามานั่งป้อน เขาวางกระมังข้าวแล้วก็กินเข้าไปสิลูกนะกลับดีๆทั้งนั้นเลย ไก่ไว้สักสี่ห้าขีด ฟักทองแครอท ถั่วฝักยาว อืม หยอกกระหล่ำเปลี่ยนกันทุกวัน หืม กินดีๆนะลูกมันจะไปเขาป้อนอย่างนั้นแล้วแก่แล้วนะ ยายก็รักเองไม่ลูกนะ อยู่กันมาสิบปีแล้ว เราไม่ได้หัดถ้าไม่หัดเองก็จะดีกว่านี้หรอก เองไม่หวัดดีใครเลยใครไปใครมาก็รับหน้าเฉยๆจะไม่หวัดดี เพราะแม่ยายไม่ได้สอนเอง